ครับเราก็จะมาอยู่กันที่ทำไมดาวราหูนะครับจึงมีอิทธิพล ต่อเราค่อนข้างจะมากนะครับคืออย่างนี้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าลัคนาดวงโลกนะครับผมหมายถึงว่าทุกคนน่ะทุกคนที่ต้องเจอเนี่ย เขาตั้งเป็นที่ราศีเมษ นะครับ และทีนี้เนี่ยดาวราหู ในสายตำราของท่านอาจารย์อรุณเนี่ย มันจะเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีกุมครับก็คือตรงที่เห็นอยู่นี่นะครับตรงนี้ นี่นะครับตำราเล่มอื่นเราจะไม่สนใจนะครับเราจะสนใจแค่ตรงนี้นะครับ พอดาวราหูเป็นเกษตรอยู่ที่ตรงนี้และตรงนี้คือภพที่11นะครับผมภพที่11นะครับ เพราะว่าเวลาเรานับภพเนี่ยเราก็จะไล่จาก1ตรงนี้แล้วก็ไป2ตรงนี้นะครับตามสิ่งที่เรารู้กันมานะครับสำหรับคนที่ ใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้องไปหาคลิปเก่าๆย้อนดูไล่ศึกษาไปนะครับแต่คนใหม่ๆเนี่ยผมว่าอันนี้คงเข้าใจแล้วนะครับภพที่11เป็นภพที่ถูกเรียกว่าภพลาภะนะครับผมลาภะ อ่ะเรามาทำความเข้าใจกันหน่อยกับลาภะนะครับ ลาภะเนี่ยมันเป็นความอยาก นะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเป็นความอยาก นะครับ คือทุกคนจะชอบมองว่ามันเป็นความสำเร็จทั้งหมดนะครับแต่ว่าไม่ได้มองเลยว่ามันคือความอยากเลยนะ เพราะว่า ภพลาภะเนี่ยมันก็คือความอยากของทุกๆคนในบรรดา12ภพทั้งหมดเลยเนี่ยภพของการเป็นสิ่งเร้ากระตุ้นนะครับที่ให้คนเนี่ย มีความต้องการอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็คือภพลาภะแล้วมันส่งอิทธิพล ถึงอะไรบ้างเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนถึงอะไรบ้างคือดาวราหูเนี่ยครับ ดาว8นะครับ ดาว8ก็คือราหูเนี่ย เขาอยู่ ในราศีลมนะครับ อยู่นะ เอาเขียนไม่ติดนะครับรอสักครู่นะครับ อยู่ ใน ราศี ธาตุลม นะครับ ทีนี้พออยู่ในราศีธาตุลม ราศีทั้งหมดที่อยู่ในราศีธาตุลม ที่เขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์กันนะครับเป็นเกณฑ์ก็คือเป็นภพที่5ภพที่9เนี่ยในช่องราศีตรงนั้นนะ คือมันจะเกณฑ์ถึงกันด้วยบางๆเขาเรียกว่าเกณฑ์ถึงกันด้วยแบบนัยยะบางๆนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ภพที่5ช่องที่5โดยนับจากตรงนี้นะครับโดยนับจากดาว8ตรงนี้ไป1นะครับ2 3 4แล้วก็5แล้วก็9ใช่ไหมครับ6 7 8แล้วก็ตรงนี้9นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าช่อง นะครับของราศีตุลนะครับ ก็เป็นนั่นแหละเป็นธาตุลมและราศีกุมก็เป็นธาตุลมนะครับทีนี้เราก็ต้องมาเข้าใจว่าไอ้ภพตรงนั้นน่ะมันคือภพอะไรบ้างนะครับภพที่1เลยนะครับ ก็คือภพสาชะ เขียนไว้ก่อนนะครับ และต่อมาเลยคือภพปัตตนิ นะครับตรงนี้เป็นความสำคัญนะคือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับเพื่อเข้าใจได้ลึกซึ้งในการที่จะไปทาย ความหมายใหญ่ๆนะครับ พอเรารู้แล้วว่าภพลาภะเนื้อแท้จริงๆของดวงโลกเนี่ยมันสัมพันธ์ถึง กระแส ก็คือสาชะสาชะคืออะไรผมแปลง่ายๆนะณปัจจุบันนะ ก็คือสื่อทั้งหมดอะครับเอาแบบง่ายที่สุดเลยนะสื่อทั้งหมดที่อยู่ในรูปแบบออนไลน์หรือแม้กระทั่ง ไม่ออนไลน์ก็ตามแต่เป็นเสียงตามสายอะไรอย่างเงี้ยตามชุมชนตามอะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับผมเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับหรือการติดต่อการประชุมการสัมมนาการประสานงานอะไรพวกนี้ ตรงนั้นก็นับหมดนะครับในภพสาชะนะนับหมดแต่ทีนี้เนี่ย พอเรามาแปลในยุคปัจจุบันในยุคนี้นะครับในยุคนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยปี 2025 เนี่ย มันจะต้องแปลความหมายทั้งหมดในทั้ง12ภพให้เข้า แล้วก็สอดคล้องกับในยุคปัจจุบันนะครับดังนั้นสาชะเนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นสื่อออนไลน์ทั้งหมดนั่นเองนะครับทีนี้ปัตตนิเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า ถ้าในกรณีมันไม่ใช่ความรักมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นการรวมหรือแยกได้ผมก็เคยอธิบายไปแล้วนะคือปัตตนิเนี่ยหมายถึงว่ารวมและแยกได้เป็นการกระจายได้และรวมได้สิ่งเหล่านี้ถ้าอยากจะเข้าใจลึกซึ้งก็จะไปดูความหมายของภพในคลิปที่เคยทำเอาไว้อยู่แล้วย้อนหลังไปดูครับโอ้โหอีกไกลเลยนะครับเป็นเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องความหมายของภพปัตตนิแหละมันรวมได้แล้วก็แยกได้พอเราเอา3ภพมารวมกันก็คือภพความอยากของคน ตามกระแสที่มีอยู่เรื่อยๆ แล้วก็จะแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายแล้วใช่ไหมมันก็จะ แบ่งหรือเข้าร่วมความหมายก็คือถ้ามันมีสิ่งใดเกิดขึ้นในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใดๆก็ตามทีเนี่ย แล้วมันก็จะมีสินค้าที่มันเหมือนกันผมจะพูดยกตัวอย่างคร่าวๆอย่างเช่นมือถือนะครับมันก็จะมีมือถือหลายค่ายแล้วก็จะมีคนที่ทั้งชอบและไม่ชอบคือคนที่เข้าร่วมกับคนที่รู้สึกว่าเอ้ยอยากจะเข้าร่วมอันอื่นมากกว่ามันก็เลยแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายไงคือการแบ่งเนี่ยมันก็คือปัตตานีนั่นเองคือแบ่งเป็นกลุ่มเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันก็สอดคล้องไงครับเพราะว่าภพปัตตานีคือภพกึ่งกลางพอดีมันจะแบ่งระหว่างไม่ใช่ความชั่วกับความดีนะมันจะแบ่งระหว่างด้านหนึ่งกับอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกันเสมอตามความหมายของภพปัตตนิโดยแท้จริงความหมายของภพปัตตนิเนี่ยคือ ตรงกันข้ามนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าลัคนาคนนั้นน่ะถ้าเป็นผู้ชายปัตตนิก็ต้องเป็นผู้หญิง ลัคนาคนนั้นเป็นผู้หญิงปัตตนิก็ต้องเป็นผู้ชายอาจจะมีคำถามว่าเอ้าแล้วถ้าเป็นเพศที่3ล่ะเป็นพวก แบบว่าเป็นเพศที่3ไม่ว่าจะเป็น ทอมนะครับต้องขออภัยที่ต้องพูดนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นทอมหรือจะเป็นเกย์หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะมีเพศในตัวเองถูกไหมเขาก็จะมีเพศว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงต่อให้เขาบอกว่าเป็นได้ทั้งคู่อ่ะ แล้วมันอยู่กับใครล่ะพอบางทีเขาอยู่คนนี้เขาเป็นผู้ชายบางคนนี้เขาอยู่คนนี้เขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับคือเราต้องเข้าใจนะว่า สุดท้ายแล้วมันจะไม่มีหรอกว่าเป็นได้ทั้งสองอันเอาอันนี้ก็ได้อันนี้ได้มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในสุดท้ายของคนคนหนึ่งคือเราอย่าหลอกตัวเองเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกลงไปอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วเวลาเราจะตัดสินใจอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ต้องเลือกหรือเวลามีให้เลือกเราก็ต้องเลือกสักอย่างหนึ่งอยู่ดีแม้ว่ามันจะมีให้เลือกหลายๆอันนะครับนั่นคือเหตุผลของมันไง ดาวราหูจึงมีอิทธิพลค่อนข้างจะมากในเรื่องของตรงนี้ครับเพราะมันเป็นธาตุลมและลมมันเป็นอิสระมันถึงได้หมดทุกคนมันทำให้คนนะเกิดอารมณ์เกิดอารมณ์ร่วมหรือเกิดอารมณ์แตกต่างเกิดอารมณ์อยากจะเอาชนะเกิดอารมณ์อยากจะยอมแพ้เกิดอารมณ์อยากจะทำร้ายเกิดแล้วแต่ว่ามันจะเป็นอารมณ์ไหนนะครับราหูเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นอารมณ์ค่อนข้างจะสูงมากและตอนนี้เป็นดาวจรที่จรอยู่ในภพตรงนี้นะครับผมนะในภพตรงนี้นะที่เป็น7กับ8เนี่ย เราจะเห็นว่า7เนี่ยมาจากภพกัมมะของดวงโลกและ8ก็คือภพอะไรครับคือภพลาภะโดยตรงเลยมันจรอยู่ตรงนี้นะครับเราจะใช้คำว่าภิควนะโชคใหญ่ในชนสาพระราหูจรต้องพระเสาลาสุริยาต้องครูเป็นคู่คงสุริยาหมายถึงว่าพระอาทิตย์ต้องครูก็หมายถึงว่าเป็นพฤหัสบดีก็คือ1จรเจอกับพฤหัสแต่เนี้ยคือเนี่ย พระราหูจรต้องพระเสาลาราหู8จรต้อง7ก็เนี่ย concept มันคืออยู่ตรงนี้นะครับถ้าแปลว่าง่ายๆคือถ้าใครเนี่ยใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้โดยอิงจากกระแส ก็คือภพสาชาด้วยที่เป็นธาตุเดียวกันแล้วก็ปัตตานีด้วยก็คือว่าเฮ้ยมีอันนู้นอันนี้มานะครับมีหลายอย่างให้เลือกสรรนะครับ ก็จะได้ประโยชน์ครับผมนะแล้วมันก็จะกลายเป็นการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายด้วยนะ เราจะเห็นว่ากระแสสังคมทุกวันนี้ มันทุกเรื่องเลยนะมันจะแบ่งเป็นสองข้างเสมอเลยคือด้านที่เห็นด้วย กับด้านตรงกันข้ามก็คือไม่เห็นด้วยนั่นเองนะครับเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติขึ้นอยู่กับว่าใครใช้ด้านไหนแล้วเกิดประโยชน์บางคนใช้ด้านลบก็มีนะแล้วเกิดประโยชน์ก็มีนะบางทีแบบเอ้ยทั้งที่มันไม่เข้าท่าแต่ว่ามันไปดัน engagement หรือไปดันกระแสให้มันเกิดขึ้นแล้วคนคนนั้นก็ได้รายได้ไปอะไรแบบนี้นะครับผมมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับคือเราต้องเข้าใจว่าณเวลาเนี้ย มันเป็นเรื่องราวตรงนี้ไงคือถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้สนใจเลยเนี่ยก็ถามว่าติดปัญหาอะไรไหมก็อาจจะไม่ได้ติดอาจจะมองเขาทำรายได้ตาปิบๆนิดหน่อยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับดวงเดิมด้วยถ้าดวงเดิมของคนคนนั้นน่ะดีมาตั้งแต่แรกเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในคลิปอื่นนะครับผมว่า ดวงกำเนิดเดิมก็คือกรรมเดิมที่ส่งมาเกิดเลยเนี่ยปุ๊บ ถ้าเขาดีตั้งแต่แรกเนี่ยหมายถึงว่าดวงเดิมนะดีตั้งแต่แรกต่อให้จรแย่ไม่แย่หรือดีถ้าจรแย่เนี่ยก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ถ้าจรดีก็ดีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะครับคือถ้าดวงเดิมดีแต่ถ้าดวงเดิมมันมาแล้วกระท่อนกระแท่นมากๆครับชีวิตยังไงมันก็กระท่อนกระแท่นไปตลอดชีวิตมันแก้ไม่ได้นะครับมันแก้อะไรไม่ได้เราทำได้แค่ว่ากรรมสนับสนุนที่เราไปทำดีอ่ะเราทำดีกับใครก็ได้เราปล่อยวางเราอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับไม่ใช่นั่งสมาธิไม่ใช่ไปสวดมนต์อะไรนะกรรมทำดีก็คือกรรมที่ทำแล้วมันส่งผลทันทีอ่ะคืออย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเรานั่งสมาธิสมมุตินะถ้าเรานั่งสมาธิเราส่งผลทำให้เราใจเย็นขึ้นเราตัดสินใจช้าลงเราตัดสินใจได้เริ่มที่จะมีสติสมาธิแล้วก็ปัญญาเข้าไปเนี่ยอันนี้ผมว่าได้ผลแต่ถ้าเกิดว่าเราไปนั่งสมาธิ ก็นั่งไปงั้นแหละให้มันรู้สึกว่ามันสงบพอไปถึงเวลาทำจริงๆก็คือเหมือนเดิมอันนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับที่ทำมาก็คือศูนย์นะครับ ดังนั้นต้องเข้าใจว่า ตัวดาวราหูที่มันมีอิทธิพลก็คือตรงนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าใครจะจัดการอะไรยังไงและเวลาจะไปเทียบกับดวงเดิมใช่ไหมครับเราก็ต้องดูว่าดาวราหูของดวงเดิมเราอะมันไปอยู่ในบ้าน คู่มิตรหรือคู่ศัตรู อันนี้สำคัญนะครับสำคัญมากนะครับดาวราหูเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ เราจะดูว่าเราเทียบกับคนที่ดวงดีหน่อยกันสมมุติคนดวงดีหน่อยนะกันดาวราหูของเขาอ่ะอาจจะอยู่ในบ้านคู่มิตร ดาวราหูดวงเดิมนะดาวราหูดวงเดิมของเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในบ้านของคู่มิตร1นะครับคู่ธาตุ นะครับผม2นะครับหรือคู่สมพลนะครับ คู่สมพล ผมยกตัวอย่างเช่นกรณีคู่มิตรก่อน โอ้โหไอคนนี้เกิดอะไรขึ้นมาคนก็อยากจะสนับสนุนทุกคนก็ตามกระแสไปหมดอยากจะสนับสนุนอันนั้นเป็นคู่มิตรได้เป็นคู่มิตรได้เป็นคู่มิตรได้ ถ้าเป็นคู่ธาตุล่ะถ้าเป็นคู่ธาตุก็คือ คนภายในครอบครัวเขาคนภายในครอบครัวเขา คนภายในครอบครัวนะ อาจจะดันกระแสหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้มันเกิดเป็นสิ่งที่ดีๆหรือสิ่งที่ไม่ดีก็ได้ขึ้นอยู่กับว่ามันอยู่ในมุมทุสถานะคือมันอยู่ในภพที่เป็นทุสถานะหรือเป็นอยู่ในภพที่ไม่ใช่ทุสถานะ ถ้าภพทุสถานะเช่นอริมรณะวินาศอันนี้ก็จะตึงๆหน่อยครับนะก็คือคนในครอบครัวเนี่ยสามารถสร้างเรื่องให้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นภพที่ไม่ใช่ทุสถานะคนในครอบครัวก็อาจจะช่วยเหลือได้นะครับซึ่งคู่มิตรเนี่ยมันค่อนข้างจะให้ความยิ่งใหญ่กว่าเพราะว่าคู่มิตรเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นคนในครอบครัวมันเป็นใครก็ได้ครับที่เห็นแล้วก็โอ้ยรู้สึกสงสารเอ้ยรู้สึกเอ็นดูรู้สึกอยากจะสนับสนุนอันนั้นก็ว่ากันไปแต่ถ้าเป็นคู่สมพลเนี่ยมันจะเป็นการสนับสนุนในลักษณะพึ่งพาอาศัยกันคือถ้าเกิดว่าไปพึ่งพาแล้วอยู่ๆผลประโยชน์มันขัดแย้งกันก็คือแทงข้างหลังกันได้เลยนะครับอันนี้คู่สมพลมันจะอันตรายตรงนี้คู่สมพล เวลาดาวรวมกันเนี่ยมันจะได้เป็น27คู่สมพลนะคู่สมพลเวลาดาวรวมกันอ่ะเวลาไปรวมกันอ่ะมันจะได้27ถามว่าดาวอะไรที่เป็นคู่สมพลของดาวราหูก็คือดาวจันทร์นั่นเองนะครับมันถึงมีตำนานไงตำนานเป็นตำนานเทพยดาที่ว่า จันทร์ไปยืมเงินราหูอะไรแบบเนี้ย แล้วมันก็เลยเป็นศัตรูกับเสาด้วยเอาละตรงนี้เดี๋ยวค่อยมา แตกแขนงและเล่าให้ฟังเป็นนิทานในคลิปอื่นๆนะครับแต่เอาตัวนี้ก่อนให้เราเข้าใจเบื้องต้นก่อนว่า ดาวที่เป็นคู่สมพลก็คือรวมกันแล้วได้27ซึ่งมันมีดาวดวงเดียวที่รวมกับดาว8เนี่ยเราได้27เพราะว่าดาว8เนี่ยมีกำลังเป็น12นะครับ และดาวจันทร์มีกำลังเป็น15นะครับรวมกันก็เลยกลายเป็น27นะครับดาวจันทร์เนี่ย โคจรเร็วด้วยนะดาวจันทร์เนี่ยเป็นคู่สมพล กับดาวราหู ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของเงินครับผม เมื่อดาวจันทร์เจอดาวราหูนะจะเป็นเรื่องของเงินมันจะเราอาจจะเคยได้ยินว่าไอ้จันทร์ล่าราหูราหูล่าจันทร์อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายทีนึง ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีแต่ดาวจันทร์ล่าราหูนะเพราะว่าดาวจันทร์มันเดินเร็วกว่าราหูถ้าราหูล่าจันทร์เนี่ยมัน คือผมว่ามันห่างกัน อาจจะห่างกันนิดนึงอาจจะห่างกันหน่อยนึงเหมือนกับอะไรนะที่ว่าเป็นพินทุบาทแบบจันทร์เป็น11แก่ราหูอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ตรงนั้นอ่ะคือมันเป็นเรื่องของ การที่โดนราหูล่าหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลมาอธิบายอีกทีนึงแล้วกันแต่ว่าให้เราเข้าใจก่อนว่า ไอ้ตรงเนี้ยพอมันเป็นคู่สมพล หมายความว่าดาว7กับดาว8อ่ะอยู่ตรงนี้นะดาว7กับดาว8ตอนนี้มันจรอยู่ตรงเนี้ย ถ้าในช่องนี้ของเรามีดาวจันทร์ ในช่องนี้ของเรามีดาวจันทร์โอกาสที่เราจะได้อิทธิพล ของดาวราหู7กับ8ดวงนี้มาสนับสนุนด้านการเงินของเราเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงกว่าคนอื่นๆแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีดาวจันทร์ล่ะเป็นคู่มิตรก็ได้เป็นคู่มิตรของดาวราหูก็คือดาว7อยู่ตรงนี้ดาว7ดวงเดิมนะครับผมไม่ได้บอกว่าดาว7ที่จรไอ้7กับ8นะมันจรกันอยู่แล้วที่เขียนเป็นเลขอาราบิกเนี่ยมันจรเจอกันอยู่แล้วแต่เรากำลังพูดถึงว่าไอ้ช่องราศี กุมเนี่ยเรามีดาวอะไรรองรับนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยพอดาวราหูเนี่ยไปจรไปเจอดาวอะไรรองรับอยู่ถ้าเป็นคู่มิตรก็จะส่งผลดีอันนี้แน่ๆแล้ว ถ้าเป็นคู่สมพลก็คือดาว2ถ้ามีดาว2อยู่ตัวนี้นะ ก็จะได้รับอิทธิพลแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยว่ามันจะหักหลังกันได้ทีหลังนะครับผมว่าคงจะเคยเห็นกันแล้วแหละตามข่าวอะไรพวกนี้ตอนแรกก็ร่วมมือกันดีหลังๆก็ออกมาแฉกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับอันนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคู่มิตรอันนี้ก็มีโอกาสดีผมยกตัวอย่างเช่นกรณีเป็นคู่มิตรอะ โพสต์ความน่าสงสารไป แล้วคนก็แห่บริจาคกันไปหมดเลยแล้วก็ปิดบริจาคสุดท้ายก็ ลอยตัวโอ้โหได้ตังอะไรนะครับคือเราไม่ต้องไปอิจฉาเขาเราแค่บอกว่าความเป็นไปได้มันมีที่จะเกิดตรงนี้นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดาวราหูจึงมีอิทธิพลนะครับในการสร้างกระแสณปัจจุบันเนี่ยพอราหูมันจรมาอยู่ตรงนี้โอ้โหกระแสในโลกโซเชียลมีเดียเรียกว่าเต็มที่นะครับผมบอกได้เลยว่า จัดแน่นจัดเต็มทุกอนูเลยซึ่งเราก็ต้องระมัดระวังนะครับในการที่เราจะเลือกข้างใดข้างหนึ่งด้วยเพราะมันมีปัตตนิไงเราจะเลือกร่วมหรือเราเลือกไม่ร่วมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราถ้าเราเลือกไม่ร่วมเราก็อาจจะไม่ต้องเสียตังค์ถ้าเราเลือกร่วมเราก็อาจจะต้องเสียตังค์แต่ถ้าเสียตังค์แล้วได้ประโยชน์ด้วยก็เป็นเรื่องที่ว่ากันไปนั่นนะครับผมตรงนี้นะครับเราจะไม่ไปบอกว่าเอ้ยอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีนะครับเพราะมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของดวงในแต่ละคนที่ว่า มีพื้นเดิมตรงเนี้ยที่เป็นช่องราศีกุมมีดาวอะไรรองรับอยู่นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยคลิปนี้ก็จึงมาบอกเอาไว้คร่าวๆว่าดาวราหูทำไมมันถึงมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมคนเพราะมัน ดั้งเดิมของมันเลยรากฐานเดิมของมันเลย คือมันเป็นดาวที่ ดึงภพสาชะและดึงภพปัตตานีนะเข้ามาเกี่ยวข้องในตัวมันเองนะครับบางคนเนี่ยดาวราหูจรเข้ามาเนี่ยก็เจอความรักเข้ามาในลักษณะว่าเป็นชู้เป็นอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นก็มีนะ อังคารราหูไงอังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาเห็นไหมมันก็ตามคอนเซปต์ของมันไงครับอังคารเนี่ยมันเดือนครึ่งมันก็ย้ายราศีแล้วโอกาสที่ราหูเนี่ยมันไปเจอดาวอังคารเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับใน1ปีนะมันโดนอยู่แล้วทุกคนมีโอกาสโดนแต่ว่าจังหวะที่โดนตรงนั้นอ่ะเฮ้ยเราไปแย่งของใครมาหรือเปล่าเห็นไหมครับนี่ก็คือที่มาที่ไปของมันนั่นเองมันทำไมถึงว่าดาวราหูมันจึงมีอิทธิพลต่อสื่อดาวราหูทำไมมันมีอิทธิพลต่อความรักและมีอิทธิพลต่อการแยกและรวมได้ และมันมีอิทธิพลต่อความละโมบของคนความอยากของคนอยากนู่นอยากนี่อยากให้อยากช่วยอยากอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่ะวันนี้จบคลิปไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ